กินเที่ยวพักจันทบุรี เที่ยวแลนด์มาร์คยอดฮิตจันทบุรี จุดชมวิวเนินนางพญาอ่าวคุ้งวิมาน ทุกคนที่มาต้องมาถ่ายรูปตรงนี้ จุดมหาชนเลยแหละ มองไปจะเห็นถนนโค้งเลียบชายทะเล เดินทางกันไปต่อที่แลนด์มาร์คยอดฮิต เจดีย์กลางน้ำบ้านหัวแหลมจันทบุรี ชมสะพานไม้ทอดยาว วิวสวยเห็นทะเลน้ำใส ลมเย็นก็คลายร้อนไปได้บ้าง อยากได้ภาพสวยๆก็ต้องทนกันไปนะครับ ขากลับไม่ไหวแล้ว ขอนั่งซาเล้งกลับแล้วกัน อากาศมันร้อนมาก แวะตลาดริมถนนซื้ออาหารทะเลกัน ได้กุ้ง ปู ปลาหมึก ไปย่างกินที่บ้านพักตอนเย็น ถึงเวลาอาหารเที่ยง พามากินร้านนอตโตะยำปากบาน ใครมาจันทร์แนะนำเลย ยำแซ่บอร่อยมาก กินคนละยำไปเลย เมนูแนะนำยำสามไข่ มาถึงที่พักมาเที่ยวก็ไม่ทิ้งการละหมาด ลงเล่นน้ำให้หายร้อนสักหน่อย ได้เวลาปาร์ตี้ริมสระก็ย่างกุ้งปลาหมึกกินกัน ปูให้ทางร้านนึ่งมาเลย กินให้เต็มที่บอสเลี้ยง ขนาดกระโดดน้ำยังสวย ตื่นเช้ามาเดินเล่นริมหาดแหลมสิงห์ แต่ทะเลน้ำไม่ใส น้ำขุ่นไม่น่าเล่น หลังจากออกจากที่พักก็มาแวะคาเฟ่สกายวิวเกาะปริด คาเฟ่สุดชิลตั้งอยู่ริมหน้าผา มาถึงก็สั่งเครื่องดื่ม เค้กกินกัน เรากินกาแฟสกายวิว นี่แหละเป้าหมายของเราคือ ถ่ายภาพกับบันไดสวรรค์ กินเสร็จก็เดินถ่ายรูปกัน ตามแลนด์มาร์คต่างๆ เดินขึ้นมาผาสุกนิรันดร์วิวหลักล้านสวยมาก นั่งเรือไปร้านอาหารทะเลฟาร์มปูนิ่ม นั่งเรือไปร้านอาหารก็อยู่ไม่ไกลมาก ก็ถึงร้านอาหารแล้ว มาร้านนี้แนะนำให้สั่งอาหาร เมนูพวกปูนิ่ม จบแล้วจ้า